หวังที่จะได้รับเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงนะครับในการเป็นแรงกระตุ้นที่จะทำผลงานเอาชนะอุซเบกิสถานให้ได้ในวันพรุ่งนี้ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับขณะที่แนวรับตัวหลักรวมทั้งผู้รักษาประตูนั้นยังต้องรอเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับโดยความพร้อมของขุนพลนักเตะทีมชาติไทยชุดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 43 ซึ่งจะลงเตะนัดที่ 2 กับอุซเบกิสถานในวันพรุ่งนี้เวลา 19 นาฬิกานะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา โดยนักเตะทีมชาติไทยส่วนใหญ่ครับยังคงฝึกซ้อมตามแทคติกของโค้ชซิโก้ที่วางไว้นะครับรวมถึงการรับมือลูกกลางอากาศจากคู่แข่งที่รูปร่างสูงใหญ่ด้วยการหลีกเลี่ยงการทำฟาวล์โดยไม่จำเป็นบริเวณหน้าปากประตูนะครับ สำหรับ 11 คนแรกของเกมวันพรุ่งนี้คาดว่าทีมช้างศึกไทยนั้นจะยังใช้ผู้เล่นชุดที่เอาชนะฮอนดูรัสเป็นแกนหลัก แล้วก็ยังไม่มีชื่ออดิศักดิ์ไกรสอนนะครับกองหน้าตัวหลักที่ฉลองวันเกิดด้วยการบาดเจ็บอีกหนึ่งนัดทำให้ตำแหน่งหน้าเป้าน่าจะเป็นชื่อของเมสซี่เจครับชนะทิพย์สงกระสินนะครับขณะที่กวินธรรมสัจจานันท์ที่บาดเจ็บบริเวณใบหน้าปินโยอินพินิจเจ็บข้อเท้ารวมถึงมิก้าชูนนศรีต้องรอเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะกองหลังลูกครึ่งไทยเวลส์มั่นใจว่าอาการบาดเจ็บที่นิ้วก้อยเท้า ไม่เป็นปัญหากับเกมวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับพร้อมที่จะลงเล่นนะครับพร้อมกับขอให้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจนักเตะของไทยได้ทำงานได้ตามเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งครับ พรุ่งนี้ไทยจะพบกับ
ทุกคนก็มั่นใจพี่เราก็เก็บ3แต้มมาได้ดีเกมที่แล้ว ก็เกมนี้ก็ต้องมั่นใจด้วยเล่นในบ้านด้วยต้องมีแฟนบอลด้วยก็ต้องมั่นใจว่าเก็บ3แต้มมาได้ แต่ผมก็คิดว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี3แต้มคงไม่ยากครับ แต่เราประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้พี่ฝากแฟนบอลทุกคนไม่ว่าอยู่ที่โคราชหรือว่าจังหวัดต่างๆ ที่ใกล้ๆเคียงก็อยากให้มาเข้าเชียร์กันเยอะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน
สำหรับทีมชาติไทยนะครับเคยพบกับอุซเบกิสถานมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ 7 ครั้งโดยเกมล่าสุดในเอเชียนคัพ 2003 เลยทีเดียวนะครับเป็นเกมรอบคัดเลือกทีมชาติไทยนั้นเปิดบ้านถล่ม 4-1 ก่อนที่จะเกมเยือนนั้นบุกไปพ่ายอุซเบกิสถาน 0-3 ทำให้ในปี 2003 นั้นต้องตกรอบไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยมาดูความเคลื่อนไหวของมวยไทยกันบ้าง